ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์นักรบไทยไทยเทพทองนิมิตนะคะ มาชมจุดบริเวณรอบๆนะคะ นี่จะเป็นไฮไลท์สำคัญค่ะ ที่มาให้ดูกันก่อนนะคะ สวยงามมากๆค่ะแต่ละที่นะคะ มีนักรบทางประวัติศาสตร์หลายคนมากเลยค่ะ อย่างองค์พระเจ้าตากสินมหาราช พระนเรศวร พระเอกาทศรถ พระสุพรรณกัลยา ค่ะจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พญานาคนะคะ พ่อปู่ศรีสุทโธค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีองค์เขียวองค์แดงค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นแม่ศรีปทุมมานะคะ เราจะเข้าไปชมด้านในค่ะ ส่วนด้านในจะเป็นองค์พระนะคะ จะองค์ใหญ่มากแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ จุดบริเวณรอบๆนะคะ จะมีองค์พญานาคอยู่ด้านหลังองค์พระด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระจตุคามรามเทพและกุมารในไข่นะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์รัชกาลที่ห้าค่ะ ทรงสง่างามมากๆเลยนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนเรศวรนะคะ องค์พระนเรศวรมหาราชค่ะ ทรงสง่างามมากๆเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้ก็จะเป็นองค์พระนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้เป็นช้าง ชื่อว่าพระเจ้าพญาปรางไตรจักรนะคะ ส่วนช้างเผือกอีกตัวหนึ่งชื่อ เจ้าพญาชัยยานุภาพนะคะ หาชมจุดบริเวณรอบๆพิพิธภัณฑ์นะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระสุพรรณกัลยานะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์พระนเรศวรค่ะ ส่วนอีกองค์จะเป็นองค์พระเอกาทศรถนะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์พระค่ะ ค่ะ ชมจุดบริเวณรอบๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนจุดบริเวณจะเป็นพระพาจักรีวงศ์นะคะ จะเป็นรอเก้ารอหนึ่งค่ะ และองค์นี้จะเป็นองค์รอสองนะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์รัชกาลที่สามค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์รัชกาลที่สี่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์รัชกาลที่ห้านะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์รัชกาลที่หกค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์รัชกาลที่เจ็ดนะคะ ส่วนองค์นี้จะเป็นองค์รัชกาลที่แปดค่ะ ส่วนองค์สุดท้ายจะเป็นองค์รัชกาลที่เก้านะคะ ต่อไปเราจะไปชมองค์พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงสง่างามมากๆค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับเอ็มสาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ